ขบวน 421 นะครับผม ขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่ 421 นะครับผมจากนครราชสีมาปลายทางอุบลราชธานีนะครับ
ยืนชิดขอบชานชาลาที่หนึ่งมากเกินไปเลยห่างจากเส้นขอบชานชาลาด้วยครับยืนชิดขอบชานชาลาที่หนึ่งมากเกินไปเลยห่างจากเส้นขอบชานชาลาด้วยครับอีกสักครู่จะมีขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่ 421นำขบวนรถเข้าจอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งโปรดระมัดระวังด้วยครับ ที่สถานีที่
เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะนั่งขบวน 426 นะครับผมไปลงกันที่สถานีกันทรารมนะฮะ จะพาท่านผู้ชมไปนั่งขบวน 21 ในอัตราพิเศษนะครับเป็นรถด่วนพิเศษนะครับ วันนี้นั่งไปกันทรารมนะครับราคาแค่7 บาทนะฮะ เป็นการนั่งไปต่างอำเภอนะครับผม ไปครับขึ้นรถกันเลยฮะ
ที่ขบวนที่ 426 เที่ยวหมดเวลา 12:35 นที่จอดเทียบในชานชาลาที่ 2 ออกจากสถานีอุบลราชธานีแล้วนะครับ ออกจากสถานีอุบลราชธานีแล้วอยู่รับส่งผู้โดยสารที่สถานี และท่านผู้โดยสารพระรามลงและที่สถานีต่อไปทางสถานีนครราชสีมาครับ
426 ปลายทางนครราชสีมานะครับออกจากอุบลแล้วนะครับ บรรยากาศชนบทเวลานี้นะฮะเรียกได้ว่าค่อนข้าง บรรยากาศแบบนี้นี่หายากนะครับในกรุงเทพเนี่ยในชานเมืองนี่เห็นได้ง่ายนะฮะ แถวนี้ส่วนมากจะเป็นป่าส่วนใหญ่นะครับผม ไม่รู้นะครับว่าเป็นป่าประเภทไหนนะฮะ สถานีรถไฟบุ่งหวายเป็นสถานีรถไฟ ชั้น 3 นะฮะ เข้าสู่สถานีกันทรารมแล้วนะครับผม ขบวนที่เรานั่งอยู่ตอนนี้เป็นขบวน 421 ปลายทางนครราชสีมานะครับ วันนี้นั่งลงที่สถานีกันทรารมนะครับผม ขบวน 421 ครับวันนี้ ขณะนี้นะครับทางสถานีรอสัญญาณปล่อยขบวนรถอยู่นะครับเนื่องจากมีผู้โดยสารกำลังซื้อตั๋วนะฮะ
โปรดทราบขณะนี้เหลือเวลาอีก 1 นาทีจะได้เวลาขบวน
ไปแล้วครับขบวน 421
2 6 ต้นทางจากสถานีอุบลราชธานีปลายทางสถานีนครราชสีมาซึ่งจอดเพื่อดำเนินการ
426 นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่อำเภอกันทรารมนะครับ มีสถานีรถไฟประจำอำเภอนะครับ เป็นสถานีระดับหนึ่งนะครับผมรถทุกขบวนจอดนะครับทั้งด่วนพิเศษเอ่ยรถเร็วเอ่ยนะครับจอด คิวต่อไปจะเป็นคิวของขบวน 21 นะครับผมขบวน 21 นี้ก็จะเข้าสู่บนเวลา 14 นาฬิกานะครับ
ขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานีกันทรารมย์เป็นขบวนรถด่วนพิเศษเลขที่ 21 ต้นทางจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีอุบลราชธานีท่านที่
ขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางขบวนที่21นะครับผมปลายทางอุบลราชธานีนะฮะ กำลังเข้าสู่สถานีกันทรารมแล้วนะครับ ตอนนี้เราได้คัน3นะฮะ
1 นาทีจะได้เวลาขบวนรถด่วนพิเศษเลขที่ 2
นะครับก็จะเริ่มกันนะครับตั้งแต่หมายเลข2513นะครับถึง2524แล้วก็คันอ้วนจะเริ่มตั้งแต่หมายเลข2525ถึง2544นะครับซึ่ง2538เนี่ย เป็นหนึ่งใน DAEWOO อ้วนนะครับที่มีพื้นที่ค่อนข้างกว้างเลยนะครับพื้นที่ในการเดินนะครับแล้วก็การจัดวางเบาะ นะครับก็คล้ายกับ DAEWOO ผอมนะครับ ต่างกันแค่เรื่องความกว้างของพื้นที่นะครับ ส่วนมากจะพบเห็นได้กับขบวน 7 ขบวน 8 นะครับไปเชียงใหม่ขบวน 21 ขบวน 22 ไปอุบลนะครับขบวน 39 ขบวน 43 ไปสุราษฎร์ธานีนะครับสุราษฎร์ธานีก็จะมีหลายเที่ยวหน่อยนะครับสามารถไปลองใช้งานกันได้นะครับ โดยในอัตราพิเศษนี้นะครับก็จะมาวิ่งแถวๆระดับภูมิภาคนะครับถ้าวิ่งในระดับชานเมืองก็จะเรียกได้ว่าค่อนข้างแพงอยู่นะครับ ราคาก็โดดไปราวๆ 200-300 นะถ้านั่งระยะชานเมืองครับอย่างเช่นนั่งไปปากช่องนี่ก็ ราวๆ300 บาทได้นะครับ จริงในขบวนรถ DAEWOO เนี่ยนะครับโอ้ไกลถึงอุบลแล้วนะครับตอนนี้ถึงในส่วนของเขตเลี่ยงเมืองแล้วนะครับ เรากำลังจะข้ามถนน เรากำลังลอดใต้ถนนเลี่ยงเมืองนะฮะ ผ่านไปแล้วนะครับ ความเร็วระดับนี้ก็บอกเลยว่ารถจักรก็ทำไม่ได้นะฮะ120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
สถานีต่อไปอุบลราชธานีนะครับ สถานีต่อไปอุบลราชธานีนะครับขึ้นเป็นสถานีปลายทางนะครับ
อ๋อรอมาบอกแล้วนะครับผม
เรียบร้อยนะครับ
วิ่งเรียกได้ว่า DAEWOO เนี่ยวิ่งทีนี่ฝุ่นตลบเลยนะฮะ สถานีอุบลเนี่ยตั้งอยู่ที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับไม่ได้ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองอุบลราชธานีแต่อย่างใดนะครับ ขบวนนี้เนี่ยจะออกจากกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ 6:10 น.ถึงอุบล 14 นาฬิกาเป๊ะนะครับผมและก็จะทำขบวนออกจากอุบลในวันเดียวกันเวลา 14:50 น.แล้วก็ถึงกรุงเทพอภิวัฒน์ 22:35 น.นะครับ ราคาตั๋วเต็มอัตราจะอยู่ที่ราวๆไม่เกิน600 บาทนะ นั่งชมแอร์นั่งรับบรรยากาศแอร์เย็นๆไปก่อนนะฮะ รางแถวอุบลค่อนข้างโดดเลยนะ เข้าสู่สถานีอุบลแล้ว ขณะนี้เวลา 14 นาฬิกาตรง นะครับขบวนรถถึงตามเวลาที่สถานีอุบลราชธานีนะครับ แต่ระหว่างนี้เรารอผู้โดยสารลงให้หมดก่อนนะฮะ ขบวน 21 ถึงอุบลโดยสวัสดิภาพนะครับอีก 50 นาทีจะตีกลับเป็นขบวน 22 นะครับ ตอนนี้กลับป้ายเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอ้วันนี้ได้อ้วนมา2คันเลยนะครับ คันกลางเป็นคันหมอบนะฮะ คิวต่อไปครับ
ขบวนขอบครับผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารกับรถด่วนพิเศษขบวนที่22กรุณารอที่ชานชาลาที่สองครับ
ไปแล้วครับไปดูแลที่หน่วยซ่อมต่อ ขณะนี้เวลา 14:50 น.ถึงเวลาที่ได้
ขณะนี้ทางสถานีสัญญาณปล่อยขบวนรถด่วนพิเศษอิสระรับอากาศขบวนที่22ที่เวลา 14:50 น.ชานชาลาที่3จากสถานีอุบลราชธานีแล้วนะครับออกจากสถานีอุบลราชธานีไปแล้วอยู่รับส่งผู้โดยสารที่สถานี กันทรารมศรีสะเกษอุทุมพรพิสัย ศรีขอรภูมิสุรินทร์เป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับสถานีอุบลราชธานีในนามการรถไฟแห่งประเทศไทยต้องขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่เลือกรถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟจะได้มีโอกาสรับใช้ท่านอีกที่นี่สถานีอุบลราชธานีขอบคุณครับ ชานชาลาที่2ขณะนี้เป็นขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่422ปลายทางสถานีสุรินทร์ลำชีที่กำหนดเวลา 15:05 น.ครับผู้โดยสารอารมณ์ดีครับเป็นขบวนรถได้ที่ชานชาลาที่2ครับ
ซิ่งออกสถานีไปแล้วครับผมขบวน 22 นะครับ ถึงกรุงเทพอภิวัฒน์ 22:35 น.นะครับ 15:15 น.ถึงเวลาที่สถานีอุบลราชธานีจะให้สัญญาณปล่อยขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่ 422 แล้วนะครับ ชานชาลาทางที่ 3 นะตรงนี้จะเป็นขบวน 140 ที่พูดไปหลายครั้งแล้วนะครับแต่ก็จะพูดให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ 422 ครับวันนี้คันนำได้ 1037 นะฮะ ขบวนรถนี้นะครับผมจะเป็นขบวนรถท้องถิ่นนะครับสักคล้ายๆกับขบวนรถชานเมือง นะครับซึ่งจะจอดทุกป้ายหยุดรถทุกสถานี นะครับจะจอดที่ออกจากขบวนไปก็จะจอดบุงหวายบ้านถ่อน ห้วยขยุง บ้านโนนพึ่ง กันทรารม นะครับก็คือแบบจะจอดตามรายทางสถานีไปเรื่อยๆเลยจนตลอดปลายทางนะครับ
รถท้องถิ่นขบวนที่422ที่กำหนดเวลา 15 นะครับออกจากสถานีอุบลราชธานีไปแล้วอยู่ ส่งผู้โดยสาร ที่สถานีบุ่งหวายบ้านถอนนครยูกันทรารมและทุกๆสถานีตลอดไปทางสถานีสุรินทร์หนองชีครับ
เป็นขบวนรถเที่ยวสุดท้ายนะครับที่ออกในช่วง บ่ายของวันนี้นะครับ ขบวนถัดไปก็จะเป็นขบวนรถที่จะเข้านะครับเป็นขบวน 419 นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมในคลิปถัดไปนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ จะพาท่านผู้ชมมาถ่ายอะไรกันที่สถานีก็ เดี๋ยวรอติดตามรับชมกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ